ใจคนดูไปเลย นี่ นี่ เออ เอา เอา สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมเองแล้วครับ กับในช่อง SARUNพันกว่าเรื่อง Channel ดู วันนี้ นี่ มาร้อนๆ มากับเตาหม่าล่า อุ้ย อู้ ย่างกันร้อนๆ นะครับ มีหัวกุ้ง ดู มีพริก อื้อหือ ไส้ อู้ หลายอย่างครับ พันหงพันเห็ด ผักกรอบ นี่ มาเป็นอย่างนี้ อุ้ย เอา น้ำหม่าล่าครับ เขาทา ผมนี่ราดลงไปเลย อุ้ย กินได้บ่ได้วะ มาดู อู้ อู้ ตายแล้ว อุ้ย เอา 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 แซ่บทำแล้ว เอา บ่ต้องใส่หมดครับ <coughs> มา นี่ เดี๋ยว ก่อนอื่น ต้องหาแนวจวดให้หน่อย เอา อะหยังก็บ่ฮู้ ไปเจอในอันนี้ครับ ในห้าง <coughs> เอา เต็มโบก ยอก อะหยังวะ อะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ย เคยเห็นไหมครับ ขวดแปลกๆ อุ้ย มา เพื่อเป็นการไม่รอช้า คำแรก นี่ สามชั้น พันเห็ด กระเทียม เอา ยอก อื้อหือ อื้อหือ เหมาะครับ พริก บ่เผ็ดอะ เอา พริกย่างหม่าล่า ยอก อื้อหือ อื้อหือ สุดยอดครับ เบคอนพันไส้กรอก นี่ ไส้กระเทียม เอาไป โอ้ย อื้อหือ ยอก อื้อหือ อื้อหือ โอ้ อื้อหือ กุ้ง ผมเคยกินหลายครั้งแล้วแหละ แต่ผมไม่เคยถ่าย อร่อยเหมือนเดิมครับ ปลาดอลลี่ เห็ด อุ้ย เอาเด้อ ยอก อื้อหือ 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 ต้องลองให้ครบ เอา สามชั้น โอ้ มาแล้วครับ อื้อหือ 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 ไส้ย่างหม่าล่า เอา ยอก อื้อหือ อร่อยทุกอย่างเลย กุ้ง อื้อหือ ชา <coughs> แต่ไม่เผ็ดครับ ผมไม่เผ็ดหรอก อ๋อ มา ไปแล้วครับ เอา นี่ ให้มันสะใจคนดูไปเลย นี่ นี่ เออ เอา สามไม้ บวกบวก โอ้ย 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 ไป ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆ ไปเลยครับ แล้วเรารับชมกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ เอา อื้อหือ โคตรฟิน